เราจะเดินทางไปที่จังหวัดพิษณุโลกกัน ไปไหว้พระอุปคุตกัน
ไปกันต่อ
11 โมงแวะเซเว่นหาอะไรกินหน่อย เติมพลังแล้ว เตรียมขับรถ ไปกันต่อ แวะเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันพีที ไปกันต่อ เวลาเที่ยงครึ่งถึงแล้ววัดอุปคุต
ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีกับทุกคนนะครับ ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะครับ ขอความมีโชคมีลาภจงบังเกิดแก่ทุกคนนะครับ ขอพรองค์พระอุปคุตนะครับ ขั้นแรกพอเรามาถึงวัดนะครับ ทางวัดเขาก็จะให้เราจุดเทียนก่อนนะครับ เขาจะให้เราจุดเทียนหนึ่งแก้วพร้อมด้วยผักคำครับ ลูกผักคำตัวนี้จะแทนพวงมาลัยไปกราบไหว้พระอุปคุตครับ พอเรามานั่งถึงครับ เขาก็จะมีบทสวดให้เราสวดนะครับ เราก็สวดบทสวดตามนั้นได้เลยนะครับ และเราก็จะมีแก้วเทียนที่เราจุดไฟไว้นะครับ พอหลังจากเราสวดขอพรเสร็จเราก็จะเอาแก้วเทียนมาวางไว้ ส่วนลูกประคำนะครับ เราก็จะมาห้อยที่ทางวัดเขาจัดเตรียมไว้ให้ครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นกระทงนะครับ เราจะใส่เงินไปในกระทงนี้นะครับ และเราก็จะไปลอยในแอ่งน้ำที่อยู่กับพระประธานอุปคุตนะครับ และแอ่งน้ำตัวนี้จะเป็นน้ำวนรอบพระอุปคุตครับ เราก็ไหว้ขอพรอธิษฐานเอาครับ เราจะขอเรื่องอะไรนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่มาแล้วต้องตีระฆังบอกเทวดาผู้รักษาประตูด้วยนะครับ นี่ก็จะมีพระอุปคุตด้วยกัน 3 องค์นะครับ อยู่ข้างซ้ายข้างขวา 1 องค์ แล้วก็เป็นพระอุปคุตพระประธานอยู่ข้างใน 1 องค์นะครับ แต่ผมจะบอกเคล็ดลับว่าใครมาแล้วอย่าลืมนำตังใส่บาตรนะครับ พอเราไหว้พระอุปคุตออกมาแล้วครับ ซ้ายมือก็จะเป็นศาลพ่อขาวแม่ขาวนะครับ แต่ทางวัดเขาบอกแนะนำมาว่าให้เราไปกราบไหว้องค์สมเด็จพระนเรศวรนะครับ ให้เราถวายดาบนะครับ เพราะว่าความหมายของการถวายดาบองค์สมเด็จพระนเรศวรก็คือ เราจะใช้ดาบเนี้ยฝ่าฟันอุปสรรคครับ ไม่ว่าเราจะมีอุปสรรคอะไร เราจะใช้ดาบนี้ฝ่าฟันอุปสรรคนะครับ เดี๋ยวทางวัดเขาจะแนะนำให้เราไปกราบไหว้นี่ครับ นี่ก็เป็นพระตำหนักของสมเด็จพระนเรศวรนะครับ แต่เวลาไหว้นะครับ ผมจะแนะนำมีเคล็ดลับนิดนึง ใครที่มีอุปสรรคนะครับ ให้ชักดาบออกนิดนึง แล้วก็กราบไหว้ขอพรก็จะมีพระนเรศวร สมเด็จพระเอกาทศแล้วก็พระสุพรรณกัลยานะครับ โหเป็น ผมเห็นแล้วผมขนลุกมากเลยครับ ถ้าใครมาสัมผัสจะรู้เลยว่าขนลุกมากครับ และจุดที่ 3 ที่เราจะต้องไหว้คือพระอุปคุตปางสมาธินะครับ ปางนี้เป็นปางแห่งความสำเร็จนะครับ ถ้าใครมาไหว้ขอพรก็จะสำเร็จนะครับ แล้วก็จะเจอกับวิหารพุทธมงคลนิมิตนะครับ เป็นพระประธานที่นี่นะครับ เราก็มากราบไหว้ขอพรท่านนะครับ แต่ผมอยากจะบอกนะครับ ใครที่อยากดวงเปิดเรื่องโชคเรื่องลาภคือพระอุปคุตนะครับ เป็นพระอรหันต์แห่งโชคลาภนะครับ มีตำนานเล่าว่าถ้าใครที่ได้มาใส่บาตรในวัน 15 ค่ำที่ตรงกับวันพุธนะครับ ซึ่ง 1 ปีมี 1 ครั้งนะครับ ซึ่งอาจบางปีถ้าวันขึ้น 15 ค่ำไม่ตรงกับวันพุธ ปีนั้นก็จะไม่มีนะครับ ถ้าปีไหนที่มีเขาจะใส่บาตรกันตอนเที่ยงคืนนะครับ ถ้าท่านใดอยากรู้ประวัติความเป็นมาเดี๋ยวผมมาเล่าต่อ EP หน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกัน EP หน้า